วันนี้ชิลๆ พาครอบครัวไปเที่ยวในจังหวัดบุรีรัมย์ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหนึ่งในบุรีรัมย์ก็คือ ปราสาทหินเขาพนมรุ้ง ซึ่งมีอายุนับพันปี ตั้งแต่ทศตวรรษที่ 19 เรากำลังเดินทางไปยังเขาพนมรุ้ง ใช้เวลาจากอำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์เพียง 1 ชั่วโมงเศษ เราก็จะถึงยังบริเวณปราสาทเขาพนมรุ้ง มีค่าเข้าคนละ 20 บาท
เนี่ย
มาหยังนี่
โอ้ย อยากแล้ว
ฮะ
จักมาหยัง บ่ฮู้แล้ว ทางงอบ่งอกบ่แงกอยู่
มาเก็บเห็ดเด้
เออ มาเก็บเห็ด เออ ไปเก็บ
มาหยังแม่สาวแหล่ แม่สาวเลาะ
เออ มาเที่ยวเขาพนมรุ้งมันสูง มีแต่เขางามๆ เด้อ แม่สาวแหล่เอ้ย โอ้ย
เออ แม่สาวแหล่
ปวดขา แม่สาวแหล่เอ้ย ปวดขา
นี่มาเที่ยวพนมรุ้ง นี่คือปราสาทพนมรุ้งนะครับ ไม่ได้มา 10 ปีแล้ว อิคคิว นี่มโนรา 500
5 บาท
นี่แม่สาวเลาะ
อันนี้เบิ่งมดแดง
คิวไม่เอาแล้ว คิวไม่อยากมุดในนั้น จำได้ไหมพ่อ
มุด
ขี้ค้างคาวอ่ะ มันเหม็นอ่ะ
คนเยอะมาก
อันนี้ก็กูมา
ไกด์จะพาไปไหน
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ ไปถ่ายรูปตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ ตรงร่มๆ ใหญ่ๆ ใต้ต้นไม้ ดู ได้ลองไปดูอ่ะ
มาถามเลาะ
เออ
เคยมาบ่
บ่ บ่เคยมาหรอก
ดู หันไปทางนี้ว่ะ
เออ หันไปทางนี้
มีตอไม้ด้วย
มีแต่ป่าลึก
ไก่น้อย อิคคิว
เดินตามร่มไปเรื่อยๆ
นี่ เดินพามาถ่ายรูปตรงนี้ มาตรงนี้ มาตรงนี้ ตามคิวมา
เออ นั่นแหละ หาถ่ายนำฮ่มไม้ไปจังซั่น ถ่ายอันนี้
นี่เลย ยืนเรียงกันแล้วก็ถ่าย
เหรอ
อ่ะ เรียงกัน
มายืน
เอาเรียงตามร่มเลยเนาะ
ไหนไกด์พาไปสิ
มีไกด์ซูน พาลำทัวร์เลย เออ หัวปลิว ห้องน้ำใกล้ๆนี้มีอยู่จำได้ เดินลงตรงนี้ มันจะมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วย
จะไปไหมไม่ไปก็รออยู่นี่
มันเดินลงเลยไป เออนี่คือเดี๋ยวจะพาเดินไปไหน ไปตรงนู้นเหรอ
เนี่ย ตรงนี้ว่ายได้ด้วย